สบายดีจ้า ป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า
สบายดีจ้าป้าลุง
มื้อนี้น้องทองกะเฮียนหนังสือจ้า ใส่น้องทอง มื้อนี้เฮียนหยังแหน่
ຮຽນຄະນິດສາດ ແລ້ວກໍວິຊາພາສາລາວ.
ບໍ່?
ໂດຍ. ຮຽນພາສາລາວ ຂຽນຖ້ວຍ.
ຂຽນຖ້ວຍ ເຈົ້າໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໃສ່ເບິ່ງດູ. ເພິ່ນຂຽນສອນບໍ່ຄ່ອຍຢາກເຫັນປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ຄ່ອຍເຫັນປານໃດ. ມື້ນີ້ອ້າຍພອນໄປໂຮງຮຽນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ເພິ່ນວ່າແນວໃດ?
ເພາະວ່າມື້ວັນສິນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປ.
ອໍ ເພິ່ນວ່າວັນສິນນະເພິ່ນບໍ່ໄປ ເພາະວ່າເພິ່ນຢ້ານເດີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເມືອຕອນແລງແລ້ວເພິ່ນຢ້ານ ໂອ້ ເປັນມື້ວັນສິນເພິ່ນບໍ່ກ້າໄປ.
ບໍ່ຮູ້.
ຢ້ານຜີມັ້ງ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີດອກ.
ທາງແມ່ນ້ອຍນີ້ເຮັດຫຍັງເດ? ໄຟລຸກວາບໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທາງນີ້ກໍເຮັດກັບເຂົ້າ.
ເຮັດກັບເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ.
ແກງໜໍ່ໄມ້.
ແກງໜໍ່ໄມ້. ໃສ່ຫຍັງແດ່ລະແມ່ນ້ອຍ?
ໃສ່ເຂົ້າເບືອລຽບຮ້ອຍ ກໍໃສ່ໝາກອຶລົງໄປ ໃສ່ເຂົ້າເບືອ ດຽວໝາກອຶສຸກຈັ່ງເອົາເຫັດເອົາຫອນລົງ ປາທູ.
ກິນກັບປີ້ງປາທູເດີຈ້າ.
ຫຸງເຂົ້າເຈົ້າ.
ຫຸງເຂົ້າເຈົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍເຄື່ອງແກງຂອງເຮົາ ມີເຫັດເຂັມ ແລ້ວກະມີເຫັດນາງຟ້າ ແລ້ວກະມີເຫັດກະຕຸນ ກັບຜັກຄະ
ຜັກສະແຍງ
ຜັກສະແຍງພ້ອມ
ລວມກັນ.
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແກງໜໍ່ໄມ້ເຮົາ.
ເອົາຕົວເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ເອົາຜັກຄະກັບຜັກຂະແຍງລົງເລີຍບາດນີ້.
ໝາກອຶເຮົາສຸກເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ສຸກແລ້ວ ໄຟເຮົາກໍບັກແຮງໆໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາລົງເລີຍແມ່ນ້ອຍ.
ວ້າ ຜັກກັບຜັກຂະແຍງລວມກັນ. ໂອ້ຍ
ຫອມແທ້.
ຍາມມື້ແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົວ ຕົວ
ຮຽບຮ້ອຍ ບາດນີ້ເຮົາກະ
ໄຟລຸກວາບ
ໄຟລຸກວາບໆເລີຍ. ອັນນີ້ກໍຂອງນ້ອງທອງເດີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິກິນຢູ່ນີ້.
ກິນກັບໄອຕິມ ຕັກເຂົ້າໃຫ້ໄອຕິມແດ່ໄວ້.
ນີ້ເຮົາກໍຊິໄປກິນເຮືອນສາວອ້ນເດີຈ້າ.
ອັນນີ້ເອົາພາເຂົ້າແດ່ໄວ້.
ຕັກເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍ ຂອງເດັກໆກິນຢູ່ນີ້. ນີ້ກໍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຂອງເດັກໆ.
ມາບໍ່?
ເດັກໆກໍກິນຢູ່ນອກກ້ອງເລີຍຈ້າ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ແມ່ໄອຕິມຮ້ອງນາງໆຢູ່.
ມັນກິນເຂົ້າເດີ ມັນກິນເຂົ້າ.
ນາງໆ ເພິ່ນຮ້ອງ ລູກເພິ່ນ ไอติมนะมากินข้าวของมือดอกร้อย
ฮอด
ป้าซิมกันนกไข่แกงนะ
อืม
เค็มหรือนัว
แซ่บ
ก็เห็ดเข้มๆได้ เข้มได้ หมักแบบเข้มๆนะพี่น้องเลย
จะเป็นนะ
หมอ
อืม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 
น้ำบนขวด
ให้ที่เฮาถูกเลขใครเนี่ย
อืม อืมกินได้ปะจ๊ะ
ถูกเลขได้อยู่บ่ปลาทู หายแล้วปลาทูหาย
ให้แล้ว
อืม
ให้คนละโต
อืม
ไอติมหนึ่งโตหม้อทองหนึ่งโต พันนั่นก็เห็ดข้าวขาวสามัคคีครับ
อืม
วันก็ไม่พูดแล้ว
เพื่อนเขาไปเห็ดปลาเขา
มาสดเล่นแกงใหม่เนาะ พวกเจ้าก็ที่อันนั้นอีกบ่ก็อันวันเห็ดเป็นของกินอีก เห็ดได้เนาะ
ต้มปลาคอ
หลายคนเนาะ
ต้มปลาคอจะขายหมด
โอ้แซ่บแล้ว
เบิ่งอ้นน้อยมากก่อนเพิ่นสิเป็นคนเฮ็ด เลิกร้านหันแต่เฮาไปหันแล้วก็แล้วแล้วค่อย
แล้วเลย
แม่นแล้ววะ
แม่นแล้ว
อืม เฮาอิ่มในนี่แล้วก็ยาแล้ว บริสุทธิ์เล่นๆได้กินนาลีได้
อุ่นท้อง ไปทางข้างนอก นักจะเห็นหยังลาบบางเนาะ
บางแน่ชิ้นโง่แน่เพิ่นว่า
โอ้
มีชิมมูความบ่
งัว งูก็ไปว่างัว
ชิ้นโง่ อยู่ไทย
ชิ้นงัว
อืม
เป่าอินปันมาเอิ้นคักแน่ได้
เราก็เอิ้น ห้องแต่อยู่ในหัวเด้อเพิ่นว่าห้องเทือนติดกัน เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นละว่าสิ
อืม
เรายิ้มยิ้มเป็นครับ
ไปได้ไปได้เนาะ ไปไปวะ กินข้าวกินน้ำก่อน
ก็อันนั้นเขาจะพูดมันก็นั่งกันบ่
โอ้ยแหงไปก่อนอยู่
ก็บ่เฒ่าคนไหน <laughs> สองคนก็บ่เฒ่าเพิ่น
แม่นละกับพอสวรรค์พุ่นน่ะ
ก็บ่เฒ่าว่า
ไปก่อนหมู่เลย
ห้องเพิ่นมาบูชาว่ะ บูชาแล้วก็เขาเจ้ากินเด้อเด้อเขาบ่กินเพิ่นว่า
เขาก็จัดผ้าขาวได้สันหัน
นานๆทีแล้วก็ผัวเรามาเนาะ
แล้วเผ็ดผูกแขนผัวเราบ่เนาะ เนาะมาหากันเธอหนึ่งเนาะ
เออ เออโดนๆหนึ่งปีจังพ่อกันเท่านึงเนาะ
อืม
ตามัน
ข่อยเห็ดผูกแขนให้แหละ
จะเบื่อ
หับผัวเลยเนาะ
อืม
จะเบื่อตามัน มา
มาอึ
เอ้ยเราคนหาเงินหาคำเนาะ
เราชินเลยเนาะ เราหาเงินเลี้ยง
ครอบครัว
เอาห้องบอกข้าว เงินเดือนหลายแท้เนาะ
อะไร
แสนบาท
เรามีบุญนะนี่จ้ะเจ้าแฟน
มีบุญแต่เรา
ผัวหาเลี้ยงเนาะ
กินคอยคิดหลอกอะไรกันกิน
คนมีเลยนะ
คนมีเลยคนใดๆผัวหาเลี้ยงเนาะ
บุญเลยอ่อน
เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่เพื่อน
เขาเป็นอยู่ซื้อรีโวให้ขี่ปานนั้นเนาะ
อืม
ข่อยก็สิอยู่เรือนอยู่ซ่านปุหมู่เลย
แนวมันได้ขอไป
เขาเป็นเลย แม่น้อยครับ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันนะจ้า
บุญวาสนาแข่งกันบ่ได้
ให้มันพี่น้องเอ้ย เอาเว้าขึ้นกันซื่อๆเด้อบ่แม่นว่าอันนั้นอันนี้
อืม
เว้าถึงว่าบุญเขาเนาะ
เราได้บุญ เรามีบุญวาสนา
เรามีบุญบุญไผบุญลาว เฮาแข่งหยังก็แข่งได้แต่ว่าแข่งบุญวาสนาน่ะมันแข่งกันบ่ได้ทุกเอสทุกนั้น
แต่ว่า อยู่คือเฮาหักได้อยู่ความหนาความตากัน
แล้วปัด คักก็ เอาคันเฮาอัน บ่มีเงินก็คือเก่าได้โอนคันคักก็
แนวมันนะ ซอยกันหากันแนวนี้แหละเนาะพี่น้อง
ก็ซอยกันหาบืนไปนะ
บ่ซอยกันกัน ตายแล้ว
อันนั้นข่อยส่วนผัวข่อยเฮ็ดอันนั้น
เห็นยัง
เดี๋ยวนี้ฮะปลูกมันอยู่ในดินนองสานั่น
ปลูกไหม
เฮ็ดนำกันบ่เฮาไปเข้าตื่นกันอันไหนเอามาขาย เอาขายก็แบ่งกันเอาแหละคนละครึ่งแล้วแบ่งกัน ก็จะปลูกข่อยฮะ เอาแบบผมชื่อนะ
มันสิได้หลายปานใดบ่
เกษตรกร โอ้ได้เป็น10-20 ล้านคนนั้นคนได้จะหารเว้าวะ
นี่นะที่นี่มันก็ค่าน้องอีกบัดนี้
บ่ทางหลังที่เฮ็ดเข้าไปสุดผู้ก็ได้นะที่เว้านำแม่ข่อยดอก ให้เขาคูณให้เอามาเสียบเสียบเอารับมันมาเสียบนั่น มีประสบการณ์อยู่บ่
บ่มีละ
เขาก็บ่เคยเฮ็ด เอาบอกนั้นนำไปว่าปรึกษานำไปว่า พวกเขาเคยเฮ็ดมันดินทรายนะพี่น้องได้บ่
บ่เคยเห็นได้ เคยเห็นแต่เขาเห็ดอันนี้ใช่แล้วเขาปลูกมันเถอะ
เนาะ เฮาในดินทรายล่ะบ่เฮาเนี่ย
นี่ใช่แล้ว
ข่อยอยากเฮ็ดข่อยนะ เรานั่นเสียบไว้ละล่าเราก็ยังได้10 ล้าน บ่ได้ไปเสียหยังบ่ได้หยังอ่อนงามมันเรามาคนพี่น้องเลยครับมาขายดิบนะขายดิบได้เพิ่นขายแห้งได้15 ล้าน
อืม อันอ่อนแล้วแค่คล้าย
ครึ่งเฮกตาร์นี่แหละของเราครึ่งเฮาก็สินั้นทำนั่นก็ได้หลายเติบ
ผู้ใดแม่
อ่อนงามก็คนไปขายเฮาบุกเบิกอยากมีดินเลยเนาะ
3 เดือนพอดมั้ง
บ่จักบ่นี่ฮะบ่มีประสบการณ์หยังว่าหยัง แม่นบ่3 เดือนขอดมันเนี่ย
มันมีมันสองแบบได้มันมีมันหานาทีกับมันอีจังก็เขาว่า
อันเฮ็ดบ่อันนั่นดินพอตื้อเนี่ย ฮัก ดินดงได้เฮาได้ไปไถเองได้ บุกเบิกเองได้อดเฮาสิไหวอยู่บ่
บ่ไหวหรอก
ทุนหลายเนาะพี่น้องเนาะ ทุนเนาะ จ้างอันรถมาฟอร์ดกับบ่แม่นของง่ายแล้ว20 ล้านเขาสิเอาบ่รถมาฟอร์ด10 ปลายล้านเฮกตาร์นึง
ใช่หรอกของผมมีขึ้น
นั่นเนาะ ก็อยากปลูกมั่ง
ไม่ถูกหรอก
คันมาขายเครื่องกับมัน เว้าแม่งอยู่นำผัวเขาก็บ่อื้อบ่เนาะนำเลยจ้ะ
อุ้ยตกอุ้ยเสียดายดิ
กินมา
<laughs> เสียดายตอนน้ำมัน
มันห้อยต้นไม้ นายเอาเข่าใส่อ้นนี่นะลูก
พอแล้วพอแล้ว
ดักเข่ามา
พอบ่
คิดเราแล้วอุ่นท้อง ต้นไม้ลายอยู่ ทางเด็กๆกับคนเลือกสุดกันอยู่เรื่องทางนู้น อยากเฮ็ดอันนั้นอันนี้แน่หลายอันเสริมกับไว้เฮ็ด YouTube แต่มัน เอาเขามีค่าอนาใช้จ่ายหลายมันบอก
หลายเลย
งวดรถพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเว้าเด้อ
ข่อยบ่มีงวดรถข่อยก็ยังหลายเว้าไปเพียง
เจ้าบ่มีงวดรถเจ้าก็ยังค่าใช้จ่ายหลาย
หันแหละ
ข่อยยังว่าจักได้เดือน10,000 บาท
ข่อยยังบ่กล้าดาวมีใจมีกินจะมีแล้วก็ยา
หมื่นปลายฮะ
ข่อยยันบ่วิทย์ยังเขามายึดรถคืน
แม่นความอยู่อย่างเขาลูก ข่อยก็สู้
ข่อยย่าน
ไปนั่นแหละ
ข่อยยังพี่น้อง
ย่านคือกันแหละข่อยก็
อ้นบ่แม่นพนักงาน YouTube นี่มันเป็นขึ้นตามวิววิวขึ้นขึ้นลงลงอ้นบ่กล้าเอา
นั่นของมือนี่แห้งกระเต็กเนาะ
โอ้ยแม่กระเต็ก
แห้งกระเต็กของมือ
เรื่องอยากได้บ่มีใครหรอกบ่อยากได้
ได้หมดรถ เมื่อก็ หาอันนั้นรายได้เสริมอีก
มาผิดอีกแบบนึงโอ้ยอย่าถอย อย่า
สิขายเครื่องไงสิปลูกมันแน่เบา คิดว่านะ เอาเข่าชะอ้นนะลูก ไม่เอาเข่าชะอ้น
พอแล้ว
รักมากนะเข่า
เอา
หม้อนะกะทิหุง
ตักมาตักมา
มันอิ่มเนาะ อิ่มแล้วก็ เราลานในท้องเขา เดี๋ยวที่ส่งเลขให้พวกเจ้านะ
ตอนส่งบ่
นะโอ้ย ไม่ต้องส่งเลขลาว ไม่ยากแล้วนะ ส่งเข้าไปเขาก็จ้างกันแล้วนะ แซ่บ เขาก็ทำอาบน้ำเนาะ มาลาพี่ลาน้องค่ะลูก
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องของแม่น้อยแฟมิลี่ด้วยจ้าพี่น้อง
ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า